ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอาชาไสย เราก็จิตคิดดูเราเขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าชังระวังกาม ผู้ใดดีดีต่ออย่าก่อผิด ผู้ใดผิดผ่อนพักอย่าหักหา สิบดีก็
ไม่ถึง
กับถึงการ เป็นชายชาญอย่าเพ้อค่าประมาทชาย รักสั้นนั้นให้รู้อยู่เพียงสั้น รักยาวนั้นอย่าให้ยืดเกินกฎหมาย มิใช่ตายแต่เขาเราก็ตาย แหงนดูฟ้าอย่าให้อายแก่เทวดา อย่าดูถูกบุญกรรมว่าทำน้อย น้ำตาย้อย
สันติราษฎร์
ได้หนักหนา อย่านอนเปล่าเอากระจกยกออกมา ส่องดูหน้าเสียทีหนึ่งแล้วจึงนอน